วีกรุ๊ป สวัสดีครับส่องรถใหม่คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชม Honda City Hatchback Turbo RS ครับผม นี่สำหรับ Honda City Hatchback นะครับจะใช้เครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft นะครับ3สูบ 12 วาล์ว VTEC Turbo ครับผม ตัวรถนะครับให้พละกำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตรครับผม คันนี้จะเป็นสีเทา Sonic Grey นะครับนี่ หลายๆคนชื่นชอบมากๆนะครับผม ตัวรถนะครับมาอย่างแรกเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟ LED นะครับ เป็น Full LED เลยนะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟ Daylight และไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED ทั้งหมดเลย กระจังหน้านะครับเป็นสีดำ Gloss Black ดำเงาพร้อมลายรังผึ้งนะครับกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้ง มีสัญลักษณ์ RS นะครับโลโก้ RS นี่ เด่นชัดเจนมากนะครับผม ล้ออัลลอยนะครับ ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วครับผมนี่เป็นลายนะครับสำหรับ ตัว Turbo RS นะครับ City Hatchback Turbo RS จะเป็นลายปัดดำนะครับเป็นลายลมดำสวยงามมากๆนี่ แล้วก็ในรุ่น RS นะครับจะมีการตกแต่งพิเศษมานะครับก็คือ ตัวกระจกมองข้างครับเสาอากาศครีบฉลามนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับผม นี่ครับ มือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านท้าย ไฟท้ายจะเป็นไฟ LED นะครับ นี่สวยงามมากๆแล้วก็กันชนหลังนะครับสำหรับรุ่น RS ก็จะมีตัว Diffuser หลังมาด้วยนะครับ นี่ดูโดดเด่นมากดูให้ความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมานะครับ ด้านหลังก็มีพื้นที่สัมภาระท้ายกว้างขวางนะครับผมพร้อมกับยังสามารถปรับพับเบาะปรับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลายนะครับ สำหรับ Honda City Hatchback นะครับสามารถปรับเบาะนะครับพับเบาะได้4รูปแบบครับผม Long Mode นะครับไว้ของยาว Tall Mode ไว้ของทรงสูงนะครับ มี Utility Mode นะครับพับเบาะราบแล้วก็ Refresh Mode นะครับ พับเบาะหน้านะครับมาต่อกับเบาะแถวที่2นะครับ ภายในนะครับจะเป็นภายในสีดำนะครับตัดกับแดงนะครับ นี่ วัสดุตัวเบาะนะครับก็จะมีเป็นเบาะหนังกลับนะครับมีหนังสังเคราะห์แล้วก็มีตัวผ้าครับผม นี่ รับ City RS นะครับ Hatchback RS ได้เบาะเป็นหนังกลับมาเลยนะครับดูสปอร์ตมากๆภายในบ้างครับ นี่ นะครับ ตัวแป้นสปอร์ตมากับตัวรถเลยนะครับผมนี่ตัวเบาะ แล้วเบาะสวยมากๆนะครับ อันนี้เป็นหนังกลับนะครับเห็นไหม ดูครับ ตัดกับตัววัสดุนะครับผ้านะครับแล้วก็วัสดุหนังสังเคราะห์นะครับ พวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังนะครับ หน้าปัดก็ทรงสปอร์ตครับผม นี่ หน้าจอนะครับ Advanced Touch นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับผม Air Auto ครับ ตัวเกียร์นะครับนี่ คันนี้ Honda City Hatchback Turbo RS ครับผม ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับผมก็สามารถเข้ามาได้ที่ www.vgrouphonda.com นะครับหรือว่า เข้ามาทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้นะครับผม @vgrouphonda ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ